ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีพฤศจิก สำหรับชาวราศีพฤศจิกคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีสิงห์ชาวราศีกุมภ์ชาวราศีพฤษภคุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกลบ และสำหรับทุกราศีเลย เช่น คุณเป็นคนราศีเมษ คุณเป็นคนราศีกันย์ คุณจะเป็นคนราศีใดแล้วแต่ ถ้าคุณมีดวงดาวเช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์ดาวพลูโตอยู่ในราศีพฤศจิก คุณดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ คราวนี้เนี่ยสมการที่ผมเห็นนะครับ ก็คือวันที่เก้าเดือนหก มิถุนายนสองห้าหกสี่ครับ คือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้สองวันถึงสามวัน เกิดหลังสองวันถึงสามวัน อิทธิพลบวกลบเจ็ดวันนะครับ คราวนี้สมการนี้ก็คือ จุดเจ้าตาอาทิตย์สุรังสีกับดาวทิพย์คิวปิโดได้กับจุดเจ้าชะตาเมษ ความหมายจะแปลว่า เจ้าบ่าว วันโชคลาภ สมาชิกภายในครอบครัว พี่ชายน้องชาย เจ้าบ่าว สามี พ่อตา นักศิลปะ การรวมกันทางกาย สมาชิกของสมาคมหนึ่ง หมู่คณะทางศิลปะ อันนี้มันก็เป็นสมการที่ดีนะ ผมถึงอ่านแบบ จากตำราเยอรมันที่แปลเป็นภาษาไทยเนี่ย ผมอ่านทุกวลีทุกประโยคเลยนะครับ คราวนี้เราจะมาดูนะครับ คืออันนี้มันจะเป็นจุดที่บอก คือแบบ แล้วก็ มีตัวนี้ ที่ ดาวยูเรนัส เขาอยู่ สิบสอง องศาราศี พฤษภ ห้าสิบ ลิบดา เออ เขาได้รับอิทธิพลของราศีกันก็คือดาวพุธ ก็คือการติดต่อที่รวดเร็ว แต่จุดไฮไลท์ของคุณเนี่ยยังไงก็จะเป็นเรื่องของการติดต่อ คือมันจะมีเรื่องข่าวสารที่คุณแบบ ไม่ได้คาดคิด เหมือนนิ่งๆไปนาน คุณอาจจะไม่ได้คาดคิด เช่น ลูกค้าเก่าหายไปนานกลับมา เอ่อ ตำแหน่งงานใหม่ที่คุณอยากจะเข้าไปทำหรือ เอ่อเขาอาจจะแบบให้คุณไปทำ ก็มีโอกาสที่ เขาอาจจะมาคุยกับคุณ เช่นเมื่อก่อนเคยคุยยับๆกันแล้วก็นิ่งๆไป พอถึงช่วงนั้นก็อาจจะแบบว่ามาถามคุณอีกครั้งนึงว่าคุณว่างไหมอะไรประมาณนี้ หรือแบบ หรือแบบเมื่อก่อนอาจจะมี ปัญหาเรื่อง เช่นเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์หรือเรื่อง เอ่อ การคุยเนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่อง แต่ถึงช่วงนั้นอาจจะคุยรู้เรื่องแล้วก็มาแบบรวดเร็ว เพราะว่า เสาร์นี่คือถูกจำกัดใช่ไหม แต่ว่าได้รับอิทธิพลของดาวพลูโต แล้วก็เป็นเรื่องการติดต่อที่นิ่งๆมานานแล้วก็ ถึงช่วงนั้นก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ เพราะว่าจุดเมษเนี่ยแปลว่าการเกิดและอยู่เรือนตาที่แปด ซึ่งเรือนตาที่แปดเนี่ยก็จะหมายถึงราศีพฤศจิกก็คือกิจกรรมที่เราต้องทำ นะ ก็อันนี้ก็จะเป็น เป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีเลย เพราะว่าสมการเป็นด้านบวกเจ้าบ่าว วันโชคลาภแบบนี้ ซึ่ง สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี้ยเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มาทำคลิปแบบ general reading ไม่ได้มาทำคลิปแบบไม่ได้เจาะจงดูขำๆไม่ใช่ อันนี้ผมเจาะจงว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกลบ นะ แล้วก็ คืออยากให้คุณไปจดที่ปฏิทิน แล้วก็เฝ้ารอจดจ่อเราจะได้ไปพิสูจน์กัน คือสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ย ผม อยากจะบอกว่าเกิดขึ้นแน่นอนแต่ว่า ผมไม่อยากให้คุณมาเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากให้คุณกับผมเราไปพิสูจน์กันไง ผมถึงบอกให้คุณจดที่ปฏิทิน แล้วคุณก็สังเกตช่วงนั้นเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบเนี้ย กับตัวคุณแน่นอน แล้วก็ เอ่อ เพียงแต่ว่าคนที่ดูคลิปนี้ร้อยคนก็จะร้อยอาชีพใช่ไหม คุณต้องไปประยุกต์กับอาชีพคุณ แต่ผมจะบอกว่า อารมณ์และความรู้สึกแบบนี้ที่ผมอธิบายมาตั้งแต่ต้นเนี่ย มันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน นะแล้วก็ ผมก็อยากจะขอขอบคุณสมาชิก ทั้ง สองช่องสมาชิกรายเดือนนะครับ ที่คุณยังสนับสนุนเป็นสมาชิกช่องผมอยู่ ยังไม่ทอดทิ้ง ก็คือช่องแรก Uranian รายเดือนเดือนหนึ่งร้อยบาท ผมก็ได้เจ็ดสิบบาท YouTube แบ่งให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ช่องที่สอง Uranian Line รายเดือนเดือนละแปดสิบบาท ผมก็ได้ห้าสิบบาท YouTube ก็แบ่งให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองช่องหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เงินที่ผมได้ เอ่อ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ร้อยห้าสิบบาท โทษที ร้อยหนึ่งได้เจ็ดสิบบาทใช่ไหม แล้วก็ อีกช่องหนึ่งแปดสิบบาทได้ห้าสิบ ผมได้ร้อยสามสิบ ถูกไหม เอ้ยไม่ใช่ดิ ได้ร้อยยี่สิบ โอ้ คิดสมการดาวปวดหัวเลย ไอ้เงินที่ผมได้เจ็ดสิบบาทกับห้าสิบบาทเนี่ย ก็คือร้อยยี่สิบบาท เงินนั้นไปไหนก็ไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ต ค่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มันจะมีเสื่อมลง มันก็ต้องสะสมเงินในการที่อัปเกรดคอม เงินนั้นไม่ได้ทำให้ผมร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี คือแบบ เรียกว่ายังไงอ่ะ สำหรับคนที่เป็นสมาชิกทั้งสองช่อง คุณก็แอดไลน์มาหาผม ผมจะ หาจุดเจ้าตา ฟรีมูลค่า สี่ร้อยสิบสี่ บาทให้คุณดูแบบด่วน คุณจะได้ดูว่าคุณดูราศีไหนได้ เพราะว่าจุดเจ้าตาจะมีอิทธิพลกับคุณไปตลอดชีวิต คุณจะได้ไม่เสียเวลา เสียเวลาในการที่คุณ หลงทางชีวิตของคุณเนี่ย ว่าคุณเออควรจะทำอาชีพในอะไร หรือ ทิศทางของคุณเนี่ย แล้วก็คนที่เป็นสมาชิก สิ่งที่คุณจะได้ก็คือ คุณจะได้ดูคลิปล่วงหน้าก่อนคนอื่น สามสิบ วัน บวกลบ อย่างไม่มีโฆษณา ไม่มีจอมืด นะครับ แล้วก็เปิดมาก็ดูได้เลยนะครับ แล้วก็ สำหรับ คนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกช่องคลิปนี้คุณก็จะได้ดู นะ ก่อนวันที่เกิดเหตุการณ์แน่นอน สามวัน ห้าวันบวกลบ แล้วก็ ระหว่างที่คุณดูคลิปอาจจะมีจอมืด มีสะดุดก็อย่าโกรธอย่าเกลียดผมเลย เพราะผมไม่มีทางเลือกจริง มันจำเป็นที่จะต้องลงคลิปที่มีความแตกต่าง ไม่งั้นคนที่เป็นสมาชิกช่อง เขาก็ไม่ต้องเป็นสมาชิก ถูกไหม ทำไมต้องเปิดรับสมาชิกช่องบางคนสงสัย คือ เอาที่เท่าผมศึกษามา ยอดวิวดู YouTube หนึ่งหมื่น วิว จะได้เงิน หนึ่งเหรียญดอลลาร์ ก็คือ สามสิบบาท แล้วผมมานั่งอธิบายคลิปแบบละเอียดอย่างเงี้ย คนที่ดูคลิปผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเภทพวกจอมหงวนเนี่ย คุณเคยดูหนังจีนใช่ป่ะ สอบจอมหงวนเนี่ย พวกแบบ คนที่มีแบบ คนที่เขาต้องการความจริงอ่ะ ฉะนั้นคลิปหนึ่งอาจจะมีคนดูร้อยวิว สามร้อยวิว คุณว่ามันจะได้ค่าโฆษณาเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้าสตางค์มั้ง บาทเดียวอย่างเงี้ย มันก็ไม่พอซื้อมาม่าห่อละห้าบาทมาต้มกินด้วยซ้ำ นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้อง มีการเปิดรับสมาชิกช่อง เพราะว่า คือ มันมีค่าใช้จ่าย ผมก็เลยต้องมาอธิบาย เพราะว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจ อาจจะเกลียดผม โกรธผม โดยที่ว่าไม่ ไม่อยากรับรู้ เอ่อ เหตุผลต่างๆที่ผมอธิบาย อยากจะดูฟรี ดูแบบไม่มีโฆษณา ดูก่อนเหมือนคนที่เป็นสมาชิกช่อง คืออันนี้ผมก็เลยต้องมาอธิบายเหตุผล ก็อยากให้ทุกคนโปรดเข้าใจด้วย โปรดเห็นใจผมด้วย ผมเลยมาอธิบายทุกคลิปเลย นะ เพราะว่าบางคนอาจจะเพิ่งมาฟังก็อาจจะ เฮ้ย ทำไมต้องเป็นแบบนี้ นี่คือที่มาที่ไป นะ โอเคไหม เราเข้าใจตรงกันนะ คราวนี้เนี่ย สิ่งที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นเรื่องของ ด้านบวกที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องของ งานใช่ไหม คราวนี้เราจะมาดู เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านบวกเรื่องของความรัก จุดนี้ที่มาสู่ราศีก็คือพิกัดของ ราศีกันก็คือการติดต่อ ก็ มีโอกาสที่ว่าช่วงนั้นเนี่ยคุณอาจจะมีการติดต่อ การติดต่อกับคนที่เคยคุยกับคุณ อาจจะเป็นคนที่แบบ มีข้อจำกัดบางอย่างที่ เป็น ต่างเชื้อชาติต่างศาสนา หรือคนที่มีข้อจำกัดเพราะไม่ไม่ไม่ คนที่ มีความรู้สึกว่า ตัวคุณเนี่ยอาจจะพูดคุยกันยาก หรืออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันมีความแตกต่างกัน พอถึงช่วงนั้นที่นิ่งๆมานานก็มีโอกาสที่ จะมีกิจกรรมบางอย่างที่มีการติดต่อมา ผ่านทางโลกออนไลน์อินเทอร์เน็ตหรือการติดต่อต่างประเทศ มาแบบไม่ได้คาดคิดคาดฝัน แล้วก็เป็นเรื่องการติดต่อที่ สถานภาพบางอย่างที่ แสดงออกมา กับความผูกพัน สถานภาพเนี่ยเพราะว่า มีเรือนตาที่สิบตรงเนี้ยแล้วก็จุดเจ้าตาโหนดความสัมพันธ์แล้วก็ เอ่อจุดเจ้าตาจันทร์ก็คือผูกพัน สิ่งที่ผูกพัน แล้วก็ Ascendant เนี่ยก็คือสิ่งแวดล้อมรอบข้างตัวเรา เอ่อคนรักก็ได้ คนที่เราเจอหน้าแบบบ่อยๆอย่างเงี้ย คนที่เราผูกพัน Ascendant นี่คือสิ่งแวดล้อมรอบข้างตัวคุณ แล้วก็คิวปิโดคือ เอ่อเหมือนดาวศุกร์ ที่ เรามีความรู้สึกว่าเป็นการพูดคุยบางอย่าง ที่เรามีความรู้สึกว่า เป็นทิศทางที่ดีว่าจุดเจ้าตาอาทิตย์เนี่ยเขาอยู่ในเรือนตาที่สอง ก็คือเรือนตาที่สองก็คือราศีพฤษภก็คือเรื่องดาวศุกร์ ก็คือการติดต่อที่ทำให้เราแบบ พึงพอใจได้ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่มีการเกิดการเกิดขึ้นใหม่ เพราะว่าจุดเมษจุดเมษนี้คือการเกิด บางคนอาจจะมีการพูดคุยกับคนใหม่ๆที่เข้ามา จากที่เรานิ่งๆที่เราไม่มีใครแบบนี้ก็ได้บางคนนะนะ เพราะว่าจุดเมษเนี่ยแปลว่าการเกิดการเกิดขึ้นใหม่ แต่ก็จะเป็นเรื่องของการติดต่อดาวพุธนี่แหละ การติดต่อที่เราไม่ได้คาดคิด แล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบ คุยรู้เรื่องเพราะว่าดาวอาทิตย์โพไซดอน โพไซดอนแปลว่าปัญญา คุณก็อาจจะแบบ เหมือนแบบ เจอคนที่แบบ คุยกับคุณรู้เรื่อง คุยแล้วแบบเออแบบ แบบ มีความเข้าใจกันมากขึ้น แบบนี้ก็ได้เพราะว่าอิทธิพลของดาวอาทิตย์โพไซดอน โพไซดอนก็คือปัญญาปัญญาที่เฉียบแหลม อันนี้ก็คือด้านบวกเรื่องของความรัก ที่ดี เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ทีนี้เนี่ย ที่ผมพูดมาเนี่ยทำไมมีอิทธิพลกับเราเพราะว่า ผมจะบอกให้คุณไปดูดาวกำเนิดคุณคุณจะได้ไปดูดวงคุณได้ไม่ต้องไปเสียตังค์ดูหมอดู เอ่อคุณไปดูในราศี เอ่อพฤศจิกคุณเนี่ย มีดาวอะไรเช่นถ้ามีดาวเสาร์ดาวอังคารดาวเนปจูนยูเรนัส ช่วงนั้นคุณอาจจะเหนื่อย เหนื่อยยากนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่ถ้าเกิดมีดาวศุกร์ดาวพฤหัสดาวพุธดาวพลูโตก็มีโอกาสที่คุณจะมี เอ่อ เรียกว่าไงอะทุ่งลาเวนเดอร์คือแบบ เอ่อชีวิตคุณอาจจะดีมีข่าวดีเข้ามาหาคุณ เพราะว่าอะไรเพราะดาวกำเนิดเนี่ย ในวงในสีฟ้าเนี่ย มันมันคือดาวกำเนิดคุณแล้วมันมาได้ไง คุณดูที่มาของผมก็มาจากดาววงนอกวันที่แม่เราคลอดเราออกมานาทีนั้นเวลานั้นเนี่ย พอคลอดเราออกมามันก็จะกลายเป็นดาวกำเนิดของคุณวงในสีฟ้าเนี่ย แล้วไอ้ดาวพวกนี้ ก็จะอยู่กับคุณไปตลอดชาติตลอดชีวิต ดาวมันจะไม่เคลื่อน ดาวมันจะอยู่กับที่ คือบางคนอยากจะแบบ เมื่อไหร่จะรวยนะ คุณก็มาดูดาวกำเนิดคุณ ดูได้หลายดาวไม่จำเป็นต้องดูดาวพฤหัส บางคนถามว่า เมื่อไหร่จะมีความรักที่ดีมีเงินทองมีทรัพย์สินหน้าตาดีทุกอย่างฉันดีอยู่แล้วจะไม่เจอความรักที่แย่ๆคุณก็มาดูดาวกำเนิดคุณ ไม่จำเป็นต้องดูดาวศุกร์ มีดาวดวงอื่นประกอบได้ด้วย นะ เพราะว่าอะไร เพราะดาวกำเนิดเนี่ยมันจะเป็นคำตอบสุดท้ายในชีวิตของคุณ แล้วคุณจะเข้าใจ ว่าทำไมชีวิตคุณเป็นแบบนี้ ทำไม สามสิบปีมาแล้วสี่สิบปีแล้วที่ฉันอยู่บนโลกใบนี้ห้าสิบจะห้าสิบ ทำไมชีวิตฉันยังเป็นแบบนี้ ทำไมความรักฉันเป็นแบบนี้ ทำไมงานฉันเป็นแบบนี้ คุณก็ต้องดูดาวกำเนิดคุณ ดาวกำเนิดคุณมันจะเป็นไกด์ที่บอกตัวคุณไง คุณจะได้ไม่หลงทางนะเหมือน จี พี เอส กับ Google Map นะ ที่เราจะได้รู้ตำแหน่งของเราไง แล้วก็ เอ่อ ดาวกำเนิด ดาวกำเนิดเนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่า มันจะเป็นจุดที่บอกคุณเนี่ย ว่าคุณควรจะ เอ่อรู้ควรจะมีทิศทางยังไง คือถ้าเราไม่รู้ใช่ไหมเราก็จะแบบ มันไม่รู้แนวอ่ะมันไม่รู้หนทางไง คือบางคนเพิ่งมาฟังเนี่ยอาจจะงงว่าดวง Uranian มันคืออะไร ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อน คือ ดวง Uranian เนี่ยวิชานี้มาจากประเทศเยอรมนีโดยอัลเฟรด วิเตอร์ เขาเขียนคำพยากรณ์ในวารสารแมกกาซีนยุโรปล่วงหน้า สองถึงสาม ปีว่า ในการทำสงครามของอดอล์ฟฮิตเลอร์ครั้งนี้เนี่ย เอ่อฮิตเลอร์เนี่ยจะไม่ชนะสงคราม นะ สงครามจะยุติ ด้วยการพ่ายแพ้ของอดอล์ฟฮิตเลอร์เนี่ย ก็คือเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ด้วย การที่ฮิตเลอร์จะแพ้สงคราม แล้วก็เป็นไปตามนั้น โลกก็เลยยกย่องว่าดวง Uranian เนี่ย เป็นศาสตร์วิชาที่มีความแม่นยำที่สุดในโลก คือทำไมอัลเฟรดวิเตอร์เนี่ย คนที่ผมชี้นำเมาเนี่ย ทำไมเขาถึงเขียนว่าอดอล์ฟฮิตเลอร์เนี่ยไม่ชนะสงคราม เพราะเขาไปดูที่ดาวกำเนิดของอดอล์ฟฮิตเลอร์ไง ว่าลบให้ตายยังไงก็ไม่ชนะเพราะดาวกำเนิดของอดอล์ฟฮิตเลอร์เนี่ยมันไม่ชนะ นี่ไง อันนี้เป็นการพิสูจน์ยืนยันแล้วว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยมีการยืนยันมาแล้วว่ามันเป็นไปตามนั้น ก็คือดาวกำเนิดมันจะเป็นคำตอบสุดท้ายในชีวิตของเรา ในดวง Uranian อย่างเงี้ยสมมติเราตั้งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเนี่ย จะตั้งสิบครั้งร้อยครั้งเนี่ย คุณเอาวันเดือนปีเกิดของคุณใส่เนี่ยในดาวกำเนิดของคุณเนี่ย มันก็จะออกมาเนี่ยในตำแหน่งนี้ในค่าองศานี้ลิปดานี้ มันก็จะไม่เปลี่ยน มันก็จะอยู่กับคุณไป ตลอดชาติ เพราะว่ามันเป็นของคุณเลย มันไม่มีใครที่จะแบบ มาโมเมว่าอันนี้ไม่ใช่ของคุณอันนี้มันไม่ใช่ สิ่งที่คุณแบบ จะต้อง เอ่อทำแบบนี้นะโดยไม่มีที่มาที่ไป อันนี้มันมีที่มาที่ไป เพราะว่ามันเป็นดาวกำเนิด แล้วดาวกำเนิดมันมาได้ไง มันก็มาจาก ไอ้วันที่แม่เราอ่ะเขาคลอดเราออกมานาทีนั้นเวลานั้น ค่าองศานั้น ว่าคุณอยู่พิกัดไหนบนโลกใบนี้ อันเนี้ย มันก็จะกลายเป็นดาวกำเนิดของคุณแล้วมันก็จะเป็นเรื่องจริง ที่คุณเนี่ยจะต้องเผชิญไปตลอดชีวิต งงไหม นี่ไง มันคือของจริงอ่ะ คือประมาณว่าถ้าคุณจะเอาเรื่องจริงคุณจะเอาของจริงเนี่ย ดวง Uranian เนี่ยสามารถที่จะให้คำตอบคุณได้ ไม่มีการแบบมาพูดเป็นเล่านิทานมาหลอกเด็ก เอ่อเหมือนเล่านิทานแบบสโนไวท์ซินเดอเรลล่าฟังคลิป เราจะฝันดีตลอดอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าคุณจะอยากได้แบบนั้นคุณมาฟังช่องช่องผมเนี่ย คุณมาผิดผิดช่องละ คือถ้าคุณจะเอาความจริง อยากรู้ความจริงทำไมชีวิตฉันเป็นแบบนี้ ความรักทำไมฉันแย่ การงานทำไมฉันไม่ไม่ work ทำยังไงจะยังไง ทำแนวไหนดี ความรักดีๆมีบ้างไหมบนโลกใบนี้ ถ้าคุณอยากจะได้ความจริง คุณมาฟัง ช่องดวง Uranian เนี่ย คุณได้ความจริงกลับไปแน่นอน เพราะว่าผมอ่านจากวงโคจรจริง นะ ทีนี้ดาวมีสองด้าน ดาวมีสองด้าน เราเอ่อ มาดูด้านลบ ด้านลบเรื่องของงาน เอ่อที่แย่ๆนะอ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ งานที่แย่ๆช่วงนั้นเนี่ย ก็มีโอกาสที่ การติดต่อบางอย่าง อาจจะมีการยกเลิกงานมาแบบฉับพลัน เพราะว่า ดาวยูเรนัส หรือดาวที่เก้าคือ ทิศทางที่คุณหวังไว้ว่าจะประสบความสำเร็จ อาจจะมีเหตุชะงัก เช่น อาจจะคิดว่า เอ่อ ทำงาน เอ่อ สิบชิ้นได้หมื่นหนึ่งก็อาจจะแบบว่าสิบชิ้นอาจจะได้ ขอเจ็ดพันได้ไหม หรืออาจจะแบบทำเสร็จแล้วอาจจะมีการต่อรอง การจ่ายเงิน มาครึ่งนึงแล้วที่เหลือก็ อาจจะมีการจ่ายเงินแบบเป็นงวดอีกครั้งหนึ่งตามมาก็คือเหมือนผ่อน แบบนี้ก็ได้ยกตัวอย่างนะ หรืออาจจะมีการ เอ่อ งานที่คุณทำอาจจะมีการสะดุด การสะดุดบางอย่างว่าดาวเสาร์อยู่เรือนตาที่หก เรือนตาที่หกก็คือเรื่องงาน งานที่คุณคิดไว้ว่าจะประสบความสำเร็จ อาจจะไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายคุณหมด คือเป้าหมายเนี่ยมันก็จะแบบอาจจะมีการ สะดุดได้ อันนี้คุณก็ต้องระวังเรื่องของเอกสารสัญญาให้ดี เพราะจุดที่มันสู่ราศีเนี่ยมันเป็นดาวพุธ ก็คือเรื่องการติดต่ออาทิตย์นี่ก็คือตัวเรา แล้วเรือนตาที่สองก็คือเรื่องเงิน เรื่องผลประโยชน์ คุณก็แบบประมาณว่าเขียนสัญญาเอกสารให้ดี แล้วก็อย่าไปเซ็นค้ำประกันใคร แล้วก็ คุยเหมือนทะเลาะทะเลาะก่อนเลยว่าเป้าหมาย เอ่อในการทำงานเนี่ยคุณยังไง ให้ให้พอใจกัน ก่อนเลย ว่า ทำออกมาได้กี่เปอร์เซ็นต์เป็นยังไง ก็คือ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาอาจจะคาดหวังโหออกมาต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ยกตัวอย่างนะ แต่ว่า คุณทำแล้วอาจจะได้แค่แปดสิบอย่างเงี้ย ยิ่งแปดสิบมันก็ได้เกรดสี่เกรด เอ แล้วใช่ไหม แต่ว่าลูกค้าหรืออาจจะแบบเจ้านายอาจจะ ไม่พอใจอย่างเงี้ย อยากให้คุณได้เต็มร้อย ร้อยเต็มร้อยแบบนี้โอ้โห ก็คือมันก็จะเป็นสิ่งที่ เหมือนเราจะต้องแบบว่า อธิบายแล้วก็ปรับความเข้าใจก่อนที่เราจะเริ่มทำงานแบบนี้ ก็ได้ คุณก็ต้องระวังเรื่องการ ติดต่อเรื่องเอกสารสัญญา เรื่องของการเจรจาให้ดี คุณอาจจะบอกอะไรก็ได้ว่า เออ อาจจะทำได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยงานมันจะออกมาไม่ดี เพราะว่ามันมีข้อจำกัดบางอย่าง เพราะว่าดาวเสาร์ มันจะมีอิทธิพลกับคุณในช่วงนั้น คุณก็อาจจะบอกเลยว่า แย่สุดอาจจะได้อาจจะได้เท่านี้นะพี่ คือดี แปดสิบ อาจจะมีไม่ดี ยี่สิบ แต่หนูก็จะทำให้ดีที่สุดอะไรประมาณนี้ ซึ่ง ซึ่งถ้าเราพูดอย่างนี้ใช่ไหม พอคุณทำเสร็จแล้วเนี่ย ไองานชิ้นนั้นมันอาจจะดีแค่ เก้าสิบ ไม่ดีสิบ อย่างเงี้ย เขาก็อาจจะเออ ก็โอเคพอใจ เพราะเราบอกแล้วว่าอาจจะดีแค่ แปดสิบ ไม่ดี ยี่สิบ อย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดคุณไม่พูดเนี่ย เขาอาจจะมองว่า โอ้โห เขาจ่ายตังมาหรือให้งานคุณมอบหมายนะ คุณต้องได้ร้อยเต็มร้อยอย่างเงี้ย มัน มันทำไม่ได้ไง อันนี้คือด้านลบอย่างเงี้ย คราวนี้มันอยู่ที่ดาวกำเนิดคุณไง คุณก็ไปดูดาวกำเนิดคุณนะนะ คราวนี้เนี่ยจะเป็นด้านลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องความรักใช่ไหม ก็คือการติดต่อช่วงนั้นเนี่ย คุณอาจจะมีการรู้สึกว่าเหมือนคุณ คุณเข้าวัดอ่ะ คือไม่ได้เจอใครเลย นิ่งๆ เหมือนแบบทำใจว่าดาวที่โพไซดอนเนี่ย มันแปลอย่างนึงแปลว่าแสงธรรมแสงทองเหมือน เอ่อ วิญญาณแบบนิ่งๆ เหมือนนั่งสมาธิ แล้วก็เหตุเกิดแบบไม่ได้คาดคิดยูเรนัสก็คืออยู่อาจ ก็อาจจะไม่คุยกับคุณหรือคุณอาจจะโดนคน เอ่อ มาแกล้งคุยขำๆหรืออะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะเป็นแบบ การพูดคุยที่แบบว่าก็อาจจะมีเหตุจำเป็นมาเจอคุณไม่ได้ อาจจะติดงานหรืออาจจะแบบ คุณเคยคุยกับเขาช่วงนี้พอถึงช่วงนั้นก็อาจจะมีเรื่องบางอย่างที่เขา เขาอาจจะ ไม่สบายใจหรือเขาอาจจะมีปัญหาบางอย่าง ที่เกิดขึ้นแบบไม่ได้คาดคิดคาดฝัน แล้วก็เป็นข้อจำกัดดาวเสาร์ที่ทำให้การพัฒนาการเนี่ยมีการสะดุด แล้วก็ ความสัมพันธ์ความรักที่ดีเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่า เหมือนมันนิ่งอ่ะเหมือนเหมือนคุณแบบ ไปนั่งสมาธิอะไรประมาณเนี้ย คุณอาจจะไม่ได้เจอเขาหรืออาจจะแบบว่า สิ่งที่เราวางแผนไว้มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คุณคิด คุณก็ไม่ต้องไปบอกเลิกอะไรเขาแบบนิ่งๆไปเฉยๆยกตัวอย่างนะ คือ เพราะว่า แต่ละคนจะไม่เหมือนกันใช่ไหม แต่ว่าประเด็นมันจะเป็นลักษณะของ เหมือนแบบ สิ่งที่เกิดขึ้นแบบ เอ่อ ช็อกในความรู้สึกของคุณที่คุณนิ่งๆ เพราะว่า Ascendant เนี่ยมาอยู่ในเรือนตาที่สามก็คือเรื่องของ ข่าวสารแล้วก็เรื่องของ เอ่อการติดต่อบางอย่างที่คุณ จะได้รับแล้วก็จะ มีผลกับคุณในช่วงนั้นเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยคุณก็ไม่ต้องไปแบบ เอ่อแบบโวยวายหรือไปแบบ ไม่ไม่ไม่พอใจไม่อะไรก็คือนิ่งๆเดี๋ยวกิจกรรมบางอย่างที่มันแย่ๆมันก็จะผ่านไปดาวมันก็จะผ่านไป แต่อารมณ์ความรู้สึกช่วงนั้นคุณก็อาจจะแบบเซ็งๆอย่างเงี้ย ถ้าคุณเซ็งๆงั้นคุณก็ไม่ต้องกังวล นะ เดี๋ยวมันมันก็จะดีขึ้น นะอันนี้คือมันอยู่ที่ดาวกำเนิดคุณคุณก็ไปดูดาวกำเนิดคุณทีหนึ่งนะครับ ก็ สำหรับใครที่มาฟังครั้งแรกอาจจะงงๆฟังไม่รู้เรื่องก็ฟังหลายๆรอบนะครับ เพราะว่าผมอ่านจากวงโคจรจริงแล้วก็เป็นการพยากรณ์ วันที่เกิดเหตุการณ์ล่วงหน้า ซึ่งมันยากแต่ผมก็พยายามทำเต็มที่นะครับ แล้วก็ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมขอขอบคุณมากขอให้คุณแบบโชคดี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอย่างเงี้ยนะ โอเคละคลิปนี้ยาวมากแล้ว นะ แล้วกลับมาฟังคลิปผมดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับ งั้นแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ยอันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ในดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกขเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม สี่สิบห้า องศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขาแล้วก็ทำมุม เก้าสิบ องศากับเมริเดียน เมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี คราวนี้จุดเจ้าตาจันก็หมายถึงความเป็นแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันของผู้ชายเนี่ย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันกำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่า ทางดวง Uranian เนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิด คือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิง อันเนี้ยดี แต่ มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ไม่ต้องก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่าย แล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และ ในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ย จุดเจ้าตาจันทร์เนี่ยเขาเนี่ย ก็คือ ตรงข้าม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ย มันก็จะแปลว่า เมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็น ภรรยาที่ มีโอกาสเลิก หรือว่า มีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันเนี่ยก็หมายถึง ภรรยาความเป็นแม่ เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ย ก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คือ อยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดส ดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อย เข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจน เพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามมาโยงเนี่ย แล้วก็มีดาวพวกนี้ อันเนี้ยก็คือ มันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ นะครับ